ฮัลโหล สวัสดีค่ะผม คือตอนนี้ไม่อยากรู้ว่า ไลฟ์หมุนไหมอะ ทำไม ไม่ใช้ของตัวเองใช่ไหมคะ มันหมุนติ้วเลย เลยไม่แน่ใจว่า คนอื่นหมุนไหม ขออนุญาตลองทวิตถามได้ปะ ยึบยึบยึบ ขอทวิตถามแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะ กลับมากันต่อ เฮ้ย What happened to my stream เอาเลยเหรอ <laughs> เนิบ เอ้ยไม่ใช่ทวิตหมุนพิมพ์ทวิตหมุนเฉยเลย ไลฟ์ ไลฟ์หมุนไหม มึงปึ้งปึ้ง อึ๊บ เฮ้ย ดีจ้าฟนี่มาพอดีเลยไม่ขอถามใช่ไหมไม่ว่าไลฟ์มันหมุนนะทำไมอ่ะเดี๋ยวนะ หรือถ้าแม่เปลี่ยนเน็ตมันจะหลุดไหมคะ ถ้าเปลี่ยนเน็ตหลุดปะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไงดีลองเปลี่ยนเน็ตนะ อืม อ่ะ <coughs> เออหรือหนักกว่าเดิมเนาะ <laughs> น้ำตาไหล หยำหยำหยำ ลองเป็นเน็ตละเอ่ม อ่ะ เฮ้ยทำไม มันเกิดแต่กับผมปะเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ ไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวนะ เออเนี่ยแม่เช็คตัวเองมันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะ How to ชีวิต ได้ไหม <coughs> Oh my god Oh my god ผมควรจะทำยังไงกับชีวิตของผมดี เออกระตุกอ่ะ เฮ้ยผมอุตส่าห์ไม่กลับมาไลฟ์ในรอบเดือนคุณจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ครับ YouTube ทำไม <laughs> งัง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  เออเอิมเอิมเอิม <coughs> แม่ลองแชร์เน็ตแบบเน็ตมือถือตัวเองเลยนะอะ เพราะว่าอันนี้ตอนนี้ไม่ใช้เน็ต ที่รังอยู่นะคะที่วังของโอเดช ถ้าเกิดว่า mobile hotspot ใช่ไหม แล้วผมจ่ายค่าเน็ตหรือยัง ในการที่จะ ในการ <laughs> ในการที่จะเอามา stream ว่ะ เปลี่ยนแล้ว ขาดใจสุดๆขาดใจสุดๆหมุนทุกเน็ตหมุนทุกอย่างเฮ้ยนี่ไม่ใช้เน็ตคนละค่ายกันนะ ที่เน็ตบ้านไม่ใช้ค่ายแดงนะคะส่วนเน็ตมือถือใช้ค่ายเขียวก็ยังอีกเหรอ <laughs> ก็ยังหมุนอีกเหรอ ทำไมอ่ะทำยังไงดี ทำยังไงดี <coughs> เอ่ยำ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  เฮ้ ฮัลโหลทุกคน สามารถดำเนินการได้ไหมคะคือถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ เราอาจจะต้องเลื่อนนะคะ <laughs> ทุกคน ไม่งั้นเราจะพูดคนเดียวมันเหงาหัวใจเกินไป นะครับ <laughs> มันเหงาหัวใจเกิน ทำไงดีอ่ะ อ่ะเราจะอยู่กันอย่างนี้ไปจนแบบว่าสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะว่ามันรอดหรือไม่ถ้า มันไม่สามารถจริงๆ <laughs> เราจะจากกันไปก่อนในวันนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะอุ๊ยหายแล้วเหรอหายแล้วเหรอ จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะ คือเน็ตที่เม่เห็นตอนเนี้ยในของรีเช็คตัวเองอ๋อไอ้หมุนแล้วเหรอคะ <laughs> ในของตัวเองอะหมุนส่วนแบบคือเม่มี YouTube หลาย account ใช่ไหมคะใน account ที่เป็นเอสเมอะไม่หมุนแต่ว่าพอเม่ใช้แอคอื่น recheck คือหมุนทุกอันไม่มีอันไหนไม่หมุนเลย นะห้ามตา ลินไล หรือว่าเป็นวันอื่นจริงๆหรอทุกคนเฮ้ย ทำไมเนี่ย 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 งงงงงมีจ่ายค่าเน็ตเยียวนะ <laughs> ไม่จ่ายค่าเน็ตเยียวจริงๆนะต้องตั้งไลฟ์ใหม่ค่ะเหมือน YouTube มันออนเลยถ้าตั้งไลฟ์มานานพอมาเปิดใหม่ไลฟ์มันจะหมุนไม่หยุดเลยค่ะ โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวไม่มาใหม่ อ่ะงั้นปิดก่อนปิดก่อน เฮ้ยตั้งไลฟ์นานก็ไม่ได้เหรองอนมากโอเค